สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานชาดก วันนี้ทศชาติชาดกนำเสนอพระมหาชนกในตอนที่ 4 นะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เมื่อพระมหาชนกเพียรว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรได้ถ้วน7 วันแล้ว ในครั้งนั้นท้าวโลกบาลทั้งสี่ได้มอบหมายให้นางเทพธิดามณีเมขลาเป็นผู้ดูแลสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่สมควรจะตายในมหาสมุทร เทพธิดามณีเมขลาเสวยสมบัติอันเป็นทิพย์เพลิดเพลินอยู่ก็เผลอสติมิได้ตรวจตราไปสิ้น7 วันนางคิดได้ว่าวันนี้เป็นวันที่7เหตุอะไรจะเกิดมีบ้างกระมัง ก็เล็งไปเห็นพระมหาสัตว์จึงคิดว่าหากพระมหาโพธิสัตว์จักมรณะในมหาสมุทรนี้แล้วเราจักมิได้เข้าสู่เทพสมาคมอีก คิดฉะนี้แล้วจึงสำแดงร่างสถิตอยู่ในอากาศไม่ไกลจากพระมหาชนกและถามขึ้นว่า นี้ใครเมื่อไม่แลเห็นฝั่งก็อุตส่าห์พยายามว่ายอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรท่านรู้ประโยชน์อะไรจึงพยายามว่ายอยู่อย่างนี้นักหนา พระมหาชนกโพธิสัตว์เมื่อพิจารณาถึงเสียงนั้นแล้วก็แหงนขึ้นดูบนอากาศทอดพระเนตรเห็นนางเทพธิดามณีเมขลาก็ตรัสว่า อาตมะไตร่ตรองเห็นอานิสงส์แห่งความเพียรเพราะฉะนั้นแม้ไม่เห็นฝั่งก็พยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร นางมณีเมขลาถามต่อว่าฝั่งในมหาสมุทรอันลึกนี้ย่อมไม่ปรากฏแก่ท่านความที่ท่านพยายามก็เปล่าประโยชน์ท่านไม่ถึงฝั่งก็จักตาย ลำดับนั้นพระมหาสัตว์จึงตรัสว่าท่านพูดอะไรนั่นอาตมะทำความเพียรแม้ตายก็พ้นจากครหาบุคคลเมื่อทำความเพียรแม้จะตายก็ได้ชื่อว่าไม่เป็นหนี้ นางมณีเมขลายังถามต่อว่าการงานอันใดหากไม่ถึงแก่ความพยายามนั้นการงานอันนั้นไร้ผลการทำความพยายามใดจนตัวตายแต่ก็ไม่สำเร็จจะทำความเพียรนั้นไปทำไม พระมหาชนกต้องการให้นางเทพธิดาจนต่อคำพูดจึงตรัสว่าถ้าบุคคลละความเพียรในฐานะเช่นนั้นเสียก็จะพึงเห็นผลแห่งความเกียจคร้านบุคคลบางพวกในโลกเมื่อมีความประสงค์จะประกอบกิจทั้งหลายแม้กิจเหล่านั้นจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามก็จะได้เห็นผลของความพยายามให้ประจักษ์อยู่เมื่อเรือล่มลงชนทั้งหลายจมลงในมหาสมุทรอาตมะผู้เดียวเพียรว่ายน้ำอยู่จึงได้เห็นนางเทพธิดามาอยู่ใกล้ อาตมะจักเพียรว่ายต่อไปให้ถึงฝั่งมหาสมุทร นางมณีเมขลาได้สดับวาจามั่นคงของพระโพธิสัตว์จึงสรรเสริญพระองค์แล้วจึงถวายพรว่า ใจของท่านยินดีในที่ใด ท่านจงไปในที่นั้นแล้วจึงช้อนพระมหาสัตว์ขึ้นจากมหาสมุทรดุจยกกำดอกไม้ประคองด้วยสองมือให้แนบกับทรวงพาเหาะไปในอากาศดุจมารดาอุ้มบุตรอันเป็นที่รักเพื่อไปสู่มิถิลานคร และวางพระโพธิสัตว์ลงให้บรรทมบนแผ่นศิลาอันเป็นมงคลในสวนมะม่วง เทพเจ้าทั้งหลายในอุทยานก็ช่วยกันรักษาพระโพธิสัตว์อยู่ทั้งสิ้น